เอาทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปยินดีกับคนที่ได้รางวัลสลากกาชาดที่กระบี่นี่เราซ้อมไว้ก่อนเพื่อที่เราได้มั่งนะคะ
อืม ครับ
โดยที่จังหวัดกระบี่ค่ะได้มีการมอบรถยนต์เก๋งและก็ทองคำแท่งให้กับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งและก็รางวัลที่สองจากสลากกาชาดการกุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แรกตะวานี้ค่ะที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่นายอังกูลศิลาเทวากูลผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนางสิรินทิพย์ศิลาเทวากูลนายกเล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ค่ะการเป็นประธานในการมอบรถยนต์โตโยต้ายาริสครอสซี่ข้าวให้กับนายปรีชาณสุขค่ะอยู่อณซี่ซุกนะคะอยู่ที่หมู่ซี่ตำบลสิ้นปูนอำเภอเข้าพนมจังหวัดกระบี่คนนี้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะและก็ได้มอบทองคำแท่งนักห้าบาทให้นางวาสนามิตรเมืองค่ะมู่ซี่ตำบลน่องทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
นะซีซุก อืม อย่างที่สอง
นี่รางวัลที่สองค่ะทั้งสองคนค่ะเป็นผู้โชคดีที่ถูกรางวัลจากการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลจังหวัดกระบี่แรกวันที่เจ็ดมกราคมหกแปดที่ผ่านมาในงานปีใหม่และการงานกาชาดจังหวัดกระบี่ประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามนาซาลากลางจังหวัดกระบี่ค่ะการมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะในอำเภอเมืองกระบี่หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเล่ากาชาดผู้แทนบริษัทโตโยต้าอันดามันมารวมแสดงความยินดีและก็เป็นสักขีพยานในการมอบรางวัลกันค่ะ
นายอังกุลซีลาเทวกุลนะครับผู้ว่าการจังหวัดกระบี่นะครับได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้สนับสนุนให้การจัดงานปีใหม่และกาชาดกระบี่ประจำปีนี้สำเร็จลุล่วงโดยดีนะครับซึ่งในการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลที่ซื้อสลากออกนกนอกจากได้บุญแล้วนะครับน่าจะได้ลุ้นรางวัลอีกด้วยนางวัฒนามิตรเมืองนะครับผู้ถูกรางวัลที่สองในทองห้าบาทเนี่ยแกบอกซื้อใบเดียวนี้
ใบเดียวนี้อืม
นะครับไม่คิดมาก่อนจะได้รับรางวัลรางวัลทองดีใจหมากันนะครับนายปรีชานาซีสุขนะครับทุกรางวัลที่หนึ่งรถยนต์เนี่ยนะครับแกถือสามสิบใบหน่อยยิงออม
อืม
อ่านะครับนะสามสิบใบกี่บาทสามพันใช่ไหมนะครับนะแล้วก็สาวาทุกวันที่หนึ่งเนี่ยตื่นเต้นนะจะเก็บไปใช้กับ
อืม
นี่นะคะ
ครอบครัวนะครับ
ค่ะ
อ่าทางนี้นะจังหวัดกระบี่และรวมกับเหล่ากาชาดนะครับจะพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยหกหมื่นฉบับนะครับใบละร้อยนะหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนะครับผู้เดือดร้อนผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยผู้พิการตลอดจนกิจกรรมสาธารณกุศลนะครับตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่และสภากาชาดไทยนะครับ